โอสื่อแล้ววันนี้เราจะมาเล่น deck เปาเจียน ex กัน โอสื่อสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ และอย่างที่บอกไปเราจะมาเล่น deck เปาเจียน ex หรือ Chien-Pao ex ในชื่อของอังกฤษนะฮะโปเกมอนนี้ทำอะไรได้โปเกมอนนี้มี ability Silvery Shield นะที่บอกว่าถ้าเล่นหนึ่งครั้งเนี่ย ถ้าโปเกมอนนี้อยู่ในตำแหน่งต่อสู้นะฮะสามารถกด ability นี้จากนั้น search จี้น้ำพื้นฐานจาก deck เนี่ยสูงสุด 2 ใบขึ้นมือได้เลยนะฮะ ซึ่ง ability นี้เป็น soft once per turn นะฮะหมายความว่าสามารถสลับ Chien-Pao ตัวอื่นขึ้นมากด ability นี้ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีท่าตี Hail Blade 2จี้น้ำทำ damage 60 คูณ คูณอะไรท่านี้เนี่ยบอกไว้ว่าเมื่อตีนะให้ทิ้งจี้น้ำจากบนกระดานเรานะก็คือที่โปเกมอนไหนก็ได้นั่นเองนะฮะทิ้งจี้น้ำลงไปนะแล้วก็ท่านี้เนี่ยจะตีแรงตามจำนวนจี้น้ำไม่ถูกทิ้งเนี่ยพลังงานละ 60 นั่นเองนะฮะโอเค ทีนี้เราจะติดจี้ยังไงล่ะ เราใช้ ability Super Co ของ Baxcalibur นะที่บอกว่า turn ใน turn ฝ่ายเราเนี่ยใช้กี่ครั้งก็ได้สามารถติดพลังงานน้ำพื้นฐานนะฮะจากบนมือให้กับโปเกมอนบน bench เราไม่ใช่โปเกมอนบนโปเกมอนบนสนามเราได้เลยนะฮะแล้วก็จะใช้ ability นี่แหละในการติดจี้ แล้วก็ให้ Chien-Pao ตีนะฮะซึ่งมันเป็นโปเกมอนร่าง2ถูกไหมฮะ Baxcalibur เราก็จะแน่นอนใช้ลูกอมนะฮะโอเค ทีนี้ใน deck มีอะไรบ้างใน deck มี Chien-Pao 3ใบนะฮะจะเล่น 4 ก็ได้นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมโอเคกับ 3 ใบมากกว่านะฮะพิจิแบ็ก Baxcalibur 3-3 นะฮะผมไม่ได้ร่างกลางนะฮะเราจะลูกอมอย่างเดียวเลย <laughs> เราจะเร่งโตเร่งโตนะฮะก็แค่อยากใส่ 4-4 ก็ได้แหละหรือแบบ 2-2 ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่า 3-3 มันก็โอเคนะฮะถ้าใครรู้สึกว่ามันหนักไปอยากใส่ใบอื่นก็ถอดคู่นึงไปใส่ 2-2 ก็ได้นะฮะมานาฟี่1ตัวไว้กัน bench นะฮะกบ1ตัวกบเรเดียนะเรเดียนเกดินจานะฮะไว้ทิ้งจี้จั่วของหาของนั่นแหละ แล้วก็ตีได้ด้วยนะฮะมูลไลชูริเคนเราติดจี้น้ำได้ง่ายๆ อยู่แล้วนะฮะอาเซหนึ่งคู่อาเซเนี่ย หลักๆเลยคือเอามาหาของ <laughs> นะฮะ search การ์ด2ใบเนี่ย ก็แบบหยิบลูกอมหยิบแบ็คคาลิเบอร์มาโตก็ได้หรือแบบหยิบไข่อะไรอย่างงี้ แล้วก็หยิบอย่างอื่นก็ได้ แล้วหยิบกู้จี้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะ ก็เอามาช่วยเพิ่มความเสถียรในการตั้งบอร์ดนั่นเองนะฮะ เอามาตีก็ได้ เอามาตีก็ได้แหละ เอาจริงๆ แต่แบบว่ามันก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรขนาดนั้น <laughs> นะฮะ ลูมินิออนเนลแลนด์หนึ่งใบนะฮะ เอามาหา support นั่นเอง แล้วก็ตีได้ด้วย <laughs> นะฮะ เราอาจจะหา support ป้าบแล้วก็เอาไอ้นี่เนี่ย ติดจี้น้ำแล้วก็ขึ้นไปแบบจังหวะที่เขามีตัวเลือด120หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ตีแล้วก็เอาเนลแลนด์กลับเข้า deck ก็ได้นะฮะ เพราะจี้น้ำเราติดได้ชิวๆอยู่แล้ว <laughs> นะฮะ โอเค ทีนี้ส่วนเทรนเนอร์มีอะไร Canceling Cologne หนึ่งใบนะฮะไว้เผื่อพวกปิดอบิทั้งหลายแบบ Spiritomb มิคารุเกะอะไรอย่างงี้นะฮะแบบพวกเทียงลู่ EX อะไรอย่างงี้นะฮะ Scatter Park 2ใบนะฮะก็ Scatter Park ทำอะไรได้เผื่อใครไม่รู้นะฮะ Scatter Park บอกไว้ว่าเมื่อการ์ดนี้อยู่ในสนามเนี่ยถ้าเกิดโปเกมอนของเราถอดจี้หนีถูกไหมฮะพลังงานเนี่ยจะไม่ลงกองทิ้งจะขึ้นมือนะฮะก็คือเราสามารถเอาเป่าเจียน search จี้ติดจี้เป่าเจียนหนีจี้เด้งขึ้นมือถูกไหมฮะเราก็เอาเป่าเจียนอีกตัวกดอบิ search จี้ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ2ใบ Nest Ball 3ใบแน่นอนเอามาหามอนจะใส่4ก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าใส่3ก็พอแหละเพราะว่าเราใส่ VIP 4ใบนะฮะ อิโอโนะ3ใบแน่นอนเอามารีมือเคลียร์มือฝั่งตรงข้ามเอามาจั่วด้วยนะฮะกูจี้4ใบอยากใส่3ก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่า4มันก็โอเคกรณีที่แบบต้องทิ้งต้องใช้ทำอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะเป็นกู้จี้ซูเปอร์นะผมลืมพูดซูเปอร์กู้จี้ไปนะฮะเชือก2ใบบอส3ใบงานวิจัย1ใบไว้เผื่อฉุกเฉินต้องหาของอะไรอย่างนี้แบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้จริงๆ <laughs> นะฮะส่วนใหญ่ได้ใช้ไข่ซะมากกว่านะฮะ VIP 4ใบแน่นอนเราต้องการตั้งบอร์ดอยู่แล้วนะฮะเราใช้ไข่หยิบเธอเมื่อเริ่มหลังก็ได้นะฮะฮิซุเฮบอล1ใบเผื่อมานาฟี่ติดเผื่อกบติดอะไรประมาณนี้นะฮะไข่3ใบแน่นอนเป็นการ์ดที่เรียกได้ว่าจะเป็นเหมือนแบบ backbone เป็นการ์ดสำคัญของ deck นี้เลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าเราสามารถใช้ไข่หยิบลูกอมหยิบ แบสคาลิเบอร์โวได้เลยนะฮะหรือแบบเริ่มหลังเราใช้ไข่หยิบ VIP หยิบกบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งไอ้นั่นตั้งฟิจิแบก2ใบตั้งกบ1ตัวจั่วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเป็นการที่ค่อนข้างจะสำคัญแล้วก็ได้ใช้ต้นเกมเยอะเลยทีเดียวนะฮะ3ใบก็ค่อนข้างจะพอแล้วนะฮะLost Vacuum 1ใบนะฮะไว้เผื่อนู่นนี่นั่นนั่นแหละ <laughs> ลูกอม3ใบนะแล้วเล่น3คู่3ใบก็พอนะหรืออยากใส่4ก็ได้นะหรืออยากใส่2ก็พอถ้าเกิดว่าอยากตัดไปใส่อย่างอื่นนะแต่3มันก็ไม่ขาดไม่เกินนะ Hyper Ball 3ใบเบ็ด Super Rod เอามาเก็บจี้เก็บมอนอะไรอย่างงี้นะฮะ1ใบไว้เผื่อต้องทิ้ง Hyper Ball อะไรอย่างงี้นะฮะแบบไปถึง Hyper Ball ทิ้งมอน <laughs> นะฮะอะไรประมาณนี้จี้11ใบพอแล้วนะฮะอยากใส่12ก็ได้แหละผมรู้สึกว่าจี้มันก็ไม่ขาดไม่เกินนะ11อยู่ในจังหวะที่พอดีเพราะเราใส่กู้จี้4ใบแล้วนะฮะคอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะฮะวิธีตั้งบอร์ดก็ง่ายๆทำยังไงก็ได้นะฮะให้เราตั้ง Baxcalibur ให้ได้นะฮะคือเป่าเจียนเราไม่ต้องรีบตั้งก็ได้เพราะว่าเป่าเจียนเรามันเป็นตัวตีที่แบบเป็นพื้นฐานอะไรอย่างงี้ถูกไหมเราตั้ง Baxcalibur เราโวให้ได้ก่อนแบบไล่แบบลงฟิจิแบก2ตัวอะไรอย่างงี้นะแบบเผื่อเขาตีไปแล้วก็โวได้ turn หน้าแล้วก็ค่อยไปหาเป่าเจียนมาแบบสลับขึ้นไปชาร์จจี้ตีตีตีก็ได้นะฮะแบบไม่จำเป็นต้องแบบรีบตั้งเป่าเจียนอะไรอย่างงี้อาเซก็ถ้ามีก็ดีนะไว้เผื่อหาของนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคอนเซปต์ส่วน gameplay ก็ไปดูกันเลยครับผม ลง ติดจี้ผ่าน <laughs> มืออย่างนี้ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ โอ้โห กีฬาใช่ไหมอาเซกีฬา อาเซอาเซเหรอ จัดโอเค อ่า ขาดลูกอม top deck ลูกอมได้ไหมแบบปึ้ง <laughs> top deck ไข่ก็ได้ไฮเออร์บอลไข่ปลา จัว แต่ ไม่อยากใช้เลยโยโนะ เป่าเจียน เนสบอล เอาอาเซ จี้กำลังคิดว่าไม่ต้องรีบติดก็ได้ ใช่แล้วก็สกิด สกิดแปดสิบ <coughs> จี้ไม่ต้องรีบติดก็ได้ เก็บไว้ก่อนได้ โอเคเข็มขัดสตาร์เบิร์ด สลับ เหรอ สลับบอสเออ ไม่รู้มือเขามีอะไรอะดิ อู้อ๋อ เจ็บอยู่อันนี้เจ็บอันนี้เจ็บอยู่ โอเค ไหวอยู่ไหวอยู่ ตีมาเลยตีมาเลย คือเราเริ่มก่อนก็จริงแต่ทำมือมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ตั้งบอร์ดเนี่ยแล้วเออ ปล่อยไอ้ตัวเนี้ยตายไป แล้วก็เอาเป่าเจียนขึ้นหน้า อ่า เป่าเจียนขึ้นหน้า ลงนี่ ติดจี้น้ำ วางสเก็ต เทโอโนะ 6ใบ draw โอเค โวอาเซ กด อาบิ มันต้อง6 6 5 30ใช่ไหม ลงนี่อีกตัว หยิบ นั่นแหละ ลูกอม กับหมอน หมอนกับ ลูกอมอยู่ไหนวะ ลูกอม อือฮึ ลูกอม โบ มัน65ใช่ไหม30ติดจี้ อ่ะฮะ ติดแค่นี้ก่อน แล้วก็หนี เอาเป่าเจียนขึ้น กดอบิ <laughs> เอามาอีก2จี้ นั่นแหละ แล้วก็ชาร์จ 1 2 3 4 5 อีกจีเก็บไว้ก่อน อือฮึ ปลาเก็บไว้ได้ ได้แหละ ได้แหละ แล้วก็ตีเลย 300 1 2 3 4 5 300 โอเค โอเค ยังได้อยู่ อาเซตีได้แค่200ต้องเอากีฬาขึ้นมาตีแล้วต้องโวด้วย ไหวอยู่ ไหวอยู่ ได้กูจี้ โอเค ก็เทอที่แล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็นั่นแหละ โบอาเซ อาเซมาหาของอย่างที่บอก แล้วก็ ตั้งไอ้มังกรเนี่ยให้ได้ แล้วก็ที่เหลือก็ซัดยัดจี้ติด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 ยัด deck มันไม่มีอะไรมากจริงๆ deck มันแค่ ตั้งมังกรให้ได้พอ เพราะเป่าเจียนมาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว คือเราไม่ต้องรีบตั้งเป่าเจียนขนาดนั้นอะคือเราแค่โฟกัส แบบ engine สำคัญก่อนอะเป่าเจียนเราค่อยเนตบอลหามาหนีขึ้นไปตีก็ได้เป่าเจียนมันหาจี้ได้ แล้วก็เป่าเจียนหาจี้ มังกรก็ติดจี้ติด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 ได้พอ damage พอตีแล้วก็ตี deck มันเล่นแค่นี้แหละ แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ <coughs> เล่นกับพันเกียร์ก็ได้ ก็บอกว่า ถ้าเล่นกับพันเกียร์ก็จะไม่ต้องพึ่ง มังกรเยอะขนาดนั้น ก็แบบเอาพันเกียร์ตีไปก่อนอะไรงี้ก็ได้ ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าตั้งมังกรได้มันก็โอเคกว่า แล้วก็ one shot knock ง่ายๆอ่ะ นั่นแหละ สำคัญสุดคือตั้งมังกร สำคัญสุดคือตั้งมังกร เพราะว่า จี้เราเดี๋ยวเป่าเจียนช่วยขุดมาได้อยู่แล้ว เออฉะนั้นแบบตั้งมังกรยังไงก็ได้ของมังกรก่อนพอมังกรมันหนีสองอยู่ละเดี๋ยวเราติดจี้หนีเหมือนชาไนท์ก็ได้สเก็ตพาร์ค เออ เรามีวิธีเยอะอยู่ละ นั่นแหละ อู้ จี้ไอ้นี่อยู่แล้วถูกไหม กำลังคิดอยู่ว่าใช้ ก็ ไอ้นี่ขุดจี้มาก่อนคิดเลยไม่ออกขุดจี้มาก่อน <laughs> คิดเลยไม่ออกขุดจี้มาก่อนจริงแล้วก็ ซูเปอร์โค คือมันไม่จำกัดติดจี้แบบใช้อบีได้หนึ่งครั้งต่อ turn อยู่แล้วแล้วก็อย่างนี้ก็ได้เนี่ย ก็หนี เอาเป่าเจียนขึ้น เป่าเจียนขุดจี้มาต่อ อือฮึ จี้หมด deck แล้วที่เหลือเราก็จะเป็นของใช้ที่เหลือละ ลงกบ กบ ทิ้งจั่วหาของก็ได้ ได้ของ ไม่ใช้เงี้ยเออเราก็ ซูเปอร์จี้ถูกป่ะไอซูเปอร์นั่นอะ ไอซูเปอร์กู้คืนจี้อะใช้ทิ้ง น้ำหอมทิ้งเชือกก็ได้กู้จี้มาแล้วก็ ใช้มังกรน้ำแข็งติดจี้ turn นี้ที่คิดไว้ก็คือจะตีกีฬา เพราะอาซี damage มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มัน cap 2-3มันตี one shot เป่าเจียนเราไม่ได้ด้วยแล้วเป่าเจียนตัวนั้นขึ้นไปถูกไหมแล้วก็บอส อาซีตัวที่จี้ครบขึ้นมา แล้วก็ติดจี้สี่จี้ตีที่จี้ที่เหลือเก็บไว้บนมือก็ได้ <coughs> คือจี้อ่ะไม่ต้องติดหมดก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราโดนตีกลับมาถูกไหมเราโดนตีเป่าเจียนแบบ เราโดนตีเป่าเจียนตายเราโดนรีมืออะไรเงี้ยเรามีเป่าเจียนอีกตัวเป่าเจียนช่วยขุดจี้ก็ได้ ใช่เพราะฉะนั้นจี้แบบไม่ต้องรีบติดขนาดนั้นก็ได้นั่นแหละยากอยู่ก็ไม่ใช่ยากหรอกเหนื่อยอยู่เขาเริ่มก่อนด้วยแหละ คือถ้าเราได้เริ่มก่อนมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่เขาได้เริ่มก่อนนี่แหละ ตัวเจียนเด็กไม่มีอะไรมากหรอก ตั้ง มาน้ำแข็งไอ้ตั้ง มังกรน้ำแข็ง เออแล้วก็หาจี้ ตั้งมังกรมันก็แค่แหละตั้งมังกรน้ำแข็งให้ได้ก่อนที่เหลือแค่ขุดจี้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 ตีขุดจี้ขุดจี้ชาร์จจี้ตีขุดจี้ขุดจี้ชาร์จจี้ตี <laughs> ลงกบ VIP เอามาสอง มันตีเท่าไหร่วาง50ใช่ไหม โอเควาง50นั่นแหละเอามาสองตัวเลยเผื่อเขาบอสไปตี ลงอีกตัว เหตุจริงๆ ควรจะ ใช้อบิเป่าเจียนก่อน หยิบ2จี้ขุดจี้ออกมา ไฮเปอร์บอลทิ้ง2จี้นี่แหละ หยิบอาเซ จริงๆไม่ควรหยิบอาเซ ใช่ จริงๆควรเก็บไฮเปอร์บอลไว้ไม่เผื่อปลา ไม่เผื่อใช้ปลากับ ใช้ปลาหยิบใครใครหยิบลูกอมหยิบหมอน พลาด โอเค พลาดพลาดจริง ให้อย่างนี้ลงไปเลยดีกว่า ใช่ จริงๆควรเก็บไพวันไว้ลงปลาปลาหยิบใครใครหยิบลูกอมหยิบไอ้มังกรแล้วก็โว แล้วก็จะตีได้เลย ใช่ พลาดเล่นพลาด เขาต้องการ7จี้ เทอนี้เขาได้อย่างมากก็อู้ ก็ตีจากมือหนึ่งแล้วก็ตี100อือหือ ลำบากอะทีเนี้ย <laughs> กดอบีก่อนเอาจี้มาก่อน พลาดเลยไม่งั้นเธอนี้เล่นได้ต่อละพลาดจริงอันนี้เล่นพลาดเอง เอ่อสเก็ตพาร์ค ติดจี้ อิโอโนะ พลาดจริงพลาดอะพลาดเลย โอเคอันเนี้ยโอเคแป๊บหนึ่งนะ65 30 66 36เรา น็อก ไม่ได้ปะ แป๊บหนึ่งนะ ถ้า1 2ถูกปะ น็อกได้นะเพราะเดี๋ยวเราถอยถูกไหม กด RC หยิบจี้หยิบ มังกร โวมังกร จะมีจี้แล้วก็ถอย เด้งอีก2จี้แล้วก็ ปอเจียนเซิร์ชโอเคได้สตาร์เบิร์ด <laughs> หยิบมังกรเพราะเรามีลูกอมแล้ว หยิบ อู้ หยิบนี่ดีกว่าหยิบกู้จี้ไม่หยิบจี้หยิบกู้จี้ดีกว่า โอเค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  ลูกอม โบ ถูกไหม เราหนี จี้จะขึ้นมือจาก Skate Park เอาตัวนี้ขึ้น ใช้ กู้จี้ ทิ้ง VIP ทิ้ง VIP ทิ้งปลาใช่หยิบจี้ขึ้นมืออีก4จี้ นั่นแหละเมื่อกี้มือเรามี8จี้ไงแล้วก็ติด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 6จี้แล้วก็ตีเลย6จี้ตี320อือฮึนั่นแหละ แล้วเขาก็ไม่ทันละเพราะว่าเขาจะโบได้อีก1ตัวเขาตีได้อีก100อ่ะเราก็ เล่นลูปเดิมๆอ่ะจั่วๆก็ตี8จี้ถูกป่ะเราติดไป4จี้เอ้ยเราติดไป6จี้ตีแล้วก็ เล่นเหมือนเดิมแล้วก็ไอ้เป่าเจียน ไอ้ skill ขุดจี้ถูกไหมขุด deck 2ถอย แล้วก็ Skate Park จี้ขึ้นมือแล้วก็ไอ้เป่าเจียนอีกตัวหนึ่งขุดอีก2 6จี้6 6 3 6ตีเลย Knock 2ตัว วู้ <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างในส่วน
นั่นแหละ
gameplay ก็จะอยู่ที่ประมาณนั้นนะก็จะมี misplay บ้างนะฮะปกติ <laughs> นะฮะผมไม่ได้เล่น perfect อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ได้นะฮะบอกว่าผมเห็น list อื่นเขาเล่นกับพันเกียร์อะไรอย่างงี้แบบเล่นกับพันเกียร์ก็ได้แหละ <laughs> แต่ผมอยากเล่นกับอาเซนะมันแบบมันหาของมันค่อนข้างจะเสถียร จะบอกเสถียรกว่าไหมก็ไม่หรอกฮะแต่แบบเรามันทำให้ช่วยให้ตั้ง Baxcalibur ง่ายขึ้นนะแต่ใครมีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้บอกผมได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กำลังใจให้ผมได้นะเจอใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย